สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาครั้งครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับในเกม Arise Crossover นะครับตรงนี้นะครับคือเกมเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยแล้วก็ตรงนี้ bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบลู rank G และทำ SS ทั้งทีม มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรีเนี่ยผมเพิ่งมาตีนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ portal อันใหญ่ๆเนี่ยมันเข้าไปยังไงครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับ น่าจะต้องตีตัวนี้ให้ตายก่อนปะเกาะนี้นะครับก็จะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นเวลาธรรมดา ถ้าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมก็จะเกิดเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีตอนที่ผมสรุปอัปเดตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอลองตีก่อน ลองตีไอยักษ์นี่ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันตายเนี่ยมันจะเข้าไปในนี้ได้หรือเปล่าหรือมันยังไงนะนี่ตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้ครับดูดิเห็นไหมโอเค ตอนนี้ก็ใกล้แล้วอีกนิดนึงตอนนี้เหมือนเกมยังมี bug ๆนะครับเห็นไหมแบบยังมีแสงอะไร bug ๆอยู่ตอนนี้เกมอัปเดตปุ๊บผมก็รีบทำคลิปให้ทุกคนดูปั๊บเลยนะแบบตัวนี้มันดูสว่างไปหน่อยปะผมว่ามันดูสว่างไปหน่อยครับตรงเนี้ยโอเคอุ้ยได้ของอะไรอะไรอะไรไม่ติดนะครับแล้วยังไงเข้าได้ไหมหรือว่าต้องตีตัวนี้ด้วยมันมี2ตัวที่เลือดเยอะอะแต่ตรงนี้มันเลือดเยอะมากเลยอะ70 SX อะโอเคครับเดี๋ยวผมขอตีตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเลือดมันเยอะมากๆเลยโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมตีหิมะไม่ทันนะมันหายไปก่อนนะครับต้องรอมันเกิดใหม่นะครับใครที่จะมาดูคลิปนี้นะครับเพื่อจะสรุปอัปเดตนะครับกดกอข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยแล้วเดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะอยากรู้ว่าไอ้ประตูแดงๆนั่นน่ะถ้าเกิดตีบอสทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะเข้าได้ไหมนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้คนมาช่วยเพิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่าตอนที่มันมาเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปนะว่าเกาะนี้อยู่ตรงไหนนะครับผมมันจะขึ้นในแผนที่นะครับนี่ครับมันจะเป็นรูปหิมะเห็นไหมข้างบนนี้เป็นรูปหิมะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมารอนะครับมันอยู่ข้างๆเกาะโมลิเลยนะครับนี่เกาะโมลิอยู่ตรงนี้นะครับอยู่เกาะโมลิหันมาก็คือเห็นเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะกดอะไรติดไหมนะครับผมมาลองดูครับลองดูตอนนี้ใกล้ละโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ติดนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปตีตัวนึงกันตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยผมตีไม่ทันใช่ไหมรอบเนี้ยน่าจะทันนะครับเอ้าไหนอะเอ้าตัวไหนอะไม่เกิดเหรอเอาเนี่ยมาละเนี่ยครับ70 SX โอ้โหโคตรเยอะเพี้ยเดี๋ยวผมช่วยกันตีก่อนนะโอเคผมตอนนี้ก็ใกล้ละใกล้โดนผมแล้วไอเนี่ยโอเคครับติดไหมไม่ติดว่ะโอเคครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเกาะนั้นน่ะมันอะไรทำยังไงประมาณไหนทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าผมจะข้ามไปก่อนนะครับจะมาสรุปอัปเดตก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในอัปเดตนี้เหมือนว่าจะยังไม่มีโค้ดมานะตอนเนี้ยผมนั่งหาแล้วยังไม่มีโค้ดนะครับแต่สำหรับคนที่มียศ content creator นะครับมีโค้ดแล้วนะครับใส่โค้ดเดิมได้เลยนะครับถ้าเป็น content creator นะ เนี่ยครับมันมี game pass ใหม่มานะครับเป็นอันนี้นะครับ Extra Relic นะครับผมก็จะสามารถใส่ Relic ได้เพิ่มขึ้นนะ Relic ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยครับ <laughs> มีอันเดียวเองอะ โอเคนะครับก็โค้ดเดิมเลยนะครับ passes นะครับนี่ครับ PASSES นะครับโค้ดนี้เลยนะครับปุ๊บ นี่ครับก็จะได้ game pass มานะครับเป็น game pass อันนี้นะครับ นี่เลย ไหนวะ นี่ครับได้มาแล้วนะครับผมเริ่มจากที่รูปภาพนี้ก่อนเลยนะครับผม Server Improvement นะครับผมก็ได้มีการปรับ ping นะครับแล้วก็เพิ่มโปรแกรมกันโปรมานะครับหรือ Anti Cheat ขึ้นมานะครับผมโอเคต่อไปนะเป็นเรื่อง Guild Leaderboard นะครับภาพมาเลยนะครับ นี่นะครับผมกิลไหนนะครับที่มีคนใช้โปรนะครับผมจะโดนแบนออกจาก Leaderboard นะครับ ทุกคนกดมาที่กิลนะครับแล้วก็มาที่ Leaderboard นะครับเห็นไหมครับไอ้กิลนาคาโนะนิโนะครับหายไปแล้วครับเพราะว่าทั้งกิลทั้ง clan นะครับมันโปรครับมันโดนลบไปแล้วนะครับเห็นไหมก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับคือเล่นจริงๆไม่มีโปรแต่อย่างใดนะครับนี่ ผมไม่รู้ว่ามันไม่มีโปรหรือว่ามันจับไม่ได้กันแน่นี่ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะครับเนี่ย clan ผมก็อยู่อันดับที่52นะครับผมอ่ะไหนๆก็พูดเรื่อง clan แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเปิดรับคนเข้า clan เพิ่มนะครับเนื่องจากว่าการอัปเกรดเนี่ยมันสามารถอัปเกรดคนได้เพิ่มนะครับ clan ผมเนี่ยจุได้65คนนะครับตอนนี้ผมมี46คนผมต้องการอีก19คนนะครับใครอยากได้ก็เมนทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะก่อนจะไปดูนะครับรูปภาพขึ้นมาก่อนเลยนะครับนี่ครับเป็นการปรับ shop ใหม่นะครับ5 rare นะครับได้1 legendary 5 common ได้1 rare นะแต่ตอนแรกเดี๋ยวต้องใช้10 common ใช่ไหมตอนนี้เหลือเพียง5นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้ dust เยอะยิ่งขึ้นนะครับผมใช้น้อยลงแต่ได้สีฟ้าเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยตัน125เนาะโอเคผมเอาภาพลงก่อนนะครับนี่นะครับผมเราสามารถคูณได้นะด้วยการกดตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วกดตรงนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ กดได้เลยครับคูณ100ก็เอาเลยคูณ100นะครับผมไม่จำเป็นต้องมากดทีละอันแล้วโอ้โหมือหงิกกันพอดี <laughs> กดทีละอันนะมือหงิกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแลกให้ทุกคนดูนะเนี่ยใช้5เหรียญนะครับเพื่อได้ rare 1เหรียญอ่ะมาเดี๋ยวผมกดเลย100มี100ปะ นี่100นะครับกดเลยปึ๊บนี่ครับเร็วมากปึ๊บปึ๊บหมด ไม่ต้องมารอนานนะครับ จึ๊บจึ๊บ ชึบเรียบร้อยโอ้โหใครให้ผมสุ่ม buff ให้นะครับผมก็รอที่ไลฟ์สดได้เลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นระบบกิลนะครับอันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับตรงอัปเกรดเนี่ยจะมี Enchant มาใหม่นะเป็น Extra Relic นะครับผมก็จะใส่ของได้เพิ่มขึ้นนะครับใส่ Relic ได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละอันสุดท้ายนะครับผมภาพมาเลยนะครับเป็น New Winter Raid Event นะครับผมก็คือตอนต้นคลิปนั่นแหละที่ผมไปตีมานะครับผมจะเกิดทุกๆ30นาทีนะครับแต่ วันหยุดเท่านั้นนะครับผมปกติเนี่ยมันจะเกิดทุกๆประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยจะเกิดที่30นาทีต่อ1ครั้งนะเพื่อเราเนี่ยได้เล่นกันบ่อยยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเกิดที่ 00.10 นะครับแล้วก็ 00.40 ไม่สิต้องบอกว่า xx.10 และ xx.40 ก็คือจะมาตอน 10 นาทีนะครับ ตัวอย่างเช่น เที่ยง 10 นาที 9 โมง 10 นาที ยังคงอยู่ 15 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เกิน 10 นาทีนะครับ จะหายไปตอน 25 นาที นะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งจะเป็นบ่ายโมง40 บ่าย2 40 เที่ยง 40 อะไรประมาณนี้ ที่มันลงท้ายด้วย 40 นะครับ มันจะเกิดนะครับ แล้วก็หายไป 15 นาทีเหมือนเดิมนะครับผมมีเงาใหม่นะผมมา 5 ตัวนะครับ มี Legendary 2 ตัว Mythical 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ Uncommon 2 ตัว นะครับ ข้างล่างมีดาบใหม่ด้วยครับ New Mythical Sword นะครับเดี๋ยวผมขึ้นดาบให้ดูครับ นี่ครับดาบเป็นหน้าตาประมาณนี้นะไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวพอพูดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะว่าผมจะได้ดาบไหมนะครับแล้วก็จะสอนวิธีหาดาบด้วยนะ มันหาไม่ยากนะครับดาบเนี่ย ต่อไปนะครับก็เหมือนจะเป็นสัตว์ขี่ใหม่นะครับ แล้วก็ relic ใหม่ 2 ชิ้นนะครับผมมีชิ้นหนึ่งให้ดูนะครับขึ้นมา เนี่ยครับอันนี้เป็นภาพของเพื่อนผมนะเพื่อนผมมันได้มานะครับเป็น relic อันใหม่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนะครับจริงๆเนี่ย relic มี2อันเนาะแต่ว่าผมมีภาพให้ดูแค่อันเดียวนะเพราะว่าหาได้อันเดียว <laughs> โอเคครับไปลุย อ่ะนี่นะครับเกาะเกิดแล้วเดี๋ยวมาตีอีกรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนหาดาบไปเลยนะครับว่ามันหายังไงเนาะเนี่ยครับเกาะจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับจะมีพวก Elf Soldier นะครับ แล้วก็บอสตรงนี้ เป็น metal นี่ครับมาแล้ว The High Force นะครับตัวนี้นะครับต้องตีตัวนี้นะครับถึงจะ drop ดาบนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตีให้ทุกคนดู เนี่ยครับมันอยู่เนี่ยครับมันจะเป็นตัวประมาณนี้ครับเห็นไหมยืนอยู่รอบๆนะครับเดี๋ยวผมตีเลย ได้ดาบไหม เหมือนจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยว auto อะไรเลย โอเคลองตีดูได้ไหม ไม่ได้ครับแต่ได้เงามา โอเค ได้ไหมไม่ได้ครับ ได้ไหมไม่ได้ ตี ไม่ได้นะครับไม่ drop เลยนะเพียเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะมาแล้ว เกิดอีกรอบแล้ว เมื่อกี้ผมย้ายเซิร์ฟไปตีไม่ได้นะ ไม่ drop นะครับไม่เป็นไร เหมือนว่าตัวเล็กจะได้ดาบดีปะถ้าเกิดตีตัวใหญ่เนี่ยจะได้ดาบซีนะเหมือนมันจะสุ่มมานะ เดี๋ยวรอมันเกิดก่อนนะ อ่ะเกิดแล้วนะครับ มาลองดูต้องรีบดูผมใช้น้ำยา drop ด้วย drop potion อ่ะ ลองดูจะได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้ ผมน่าต้องตีตัวใหญ่นะจะได้ ตีตัวเล็กนี่ผมไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ drop เลยครับ ไม่ได้ โอเค เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรครับมาไงเนี่ย มันจะสุ่มเกิดปะเมื่อกี้ เฮ้ยได้สัตว์ขี่ใหม่ด้วย เฮ้ยมันเกิดได้ไงครับอันนี้ผมไม่รู้อะฟุกเข้ามาแล้วเจอเฉยเลย เดี๋ยวลองขี่ดิเฮ้ยโคตรเท่ หมีจาก Solo Leveling โอเคครับเดี๋ยวผมตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนมีโค้ดใหม่มานะครับผมจะใส่โค้ดไว้ที่หลังคลิปนะ จะรู้ว่าทุกคนเนี่ยดูคลิปจบหรือเปล่านะครับมาที่ shop นะครับผมเลื่อนลงมาที่คำว่าโค้ดนะครับโค้ดใหม่มาพอดีเลยนะครับเขียนตามผมเลย WINTED เอ้ย TER RAID Winter Raid นะครับ นี่ครับเป็นโค้ดใหม่นะครับได้อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ โอเคครับก็จากที่ผมหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งนะครับวิธีการหาดาบใหม่แบบจริงๆเนี่ยก็ตีที่ก่อนนี่แหละครับก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวมันอีกร่างหนึ่งนะ เงื่อนไขการเกิดอีกร่างหนึ่งนี้ผมจะไม่ค่อยแน่ใจนะแต่จะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไอตัวที่มันยืนอยู่ข้างๆนะครับไอพวกตัวเล็กๆที่ผมตีตอนแรกเนี่ยมีโอกาสเกิดเช่นเดียวกัน นะครับผมก็ตีแล้วก็นั่งดู Discord หลายๆคนก็บอกว่ามันเกิดมันได้จริงๆนะแต่โอกาสมันก็น้อยนิดมากๆเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับคลิปนี้คิดว่าเป็นการสรุปอัปเดตละกันนะครับยังไม่ใช่วิธีหาดาบแต่ก็วิธีหาดาบเบื้องต้นแหละครับ ที่ผมก็สวัสดีไปครับผมเย้